อย่างนี้อย่างนี้อัดแล้วใช่ไหม
ฮะไหน อ่ะ ได้ไหม แม่เอาส้มส้ม
ก็หนูก็เลือกดู
นี้ ก่อน เอาส้ม ส้มไอติม
คนเยอะมาก จะเอาอะไร
เอาไหมคะ
คืออะไร
ทองคำ เอาไหม
เอามาถ่ายใกล้ๆหน้าตัวเอง
ทองคำ เอาไหม
เลือก
ตอนนี้สนใจตรงนี้
พอแล้วนะ อ่ะหยิบมาดู หยิบมาถ่ายก่อนก็ได้
นี่อยากเอาตัวนี้มากเลยอ่ะ บาย บาย